พี่เบียร์พี่เบียร์
ว่าไงคะ
ได้ข่าวว่าพี่เบียร์ชอบกินน้ำขิงเหรอคะ
อ๋อใช่แล้วทำไมเหรอ
ทำไมถึงกินเหรอคะ
พี่เป็นคนเหงื่อออกยากแล้วก็หนาวตอนกลางคืนทีนี้น้องแต้วก็เลยแนะนำให้พี่กินให้พี่กินตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
น้ำขิง
กินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้แล้วเหงื่อออกเหงื่อออกเยอะเลยกลางคืนก็ร้อนแล้วล่ะ
แล้วพี่เบียร์เคยลองกินขิงผงหรือยังคะ
เคยแล้วค่ะกินแล้วมันไม่ค่อยร้อนไม่เผ็ดไม่ค่อยสะใจเลย
อ๋อหนูมีตัวนี้ให้พี่ลองค่ะ
อันเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะ ร้อนเหรอ
อันนี้ขิงผงทองจากเขาค้อเลยนะพี่
แล้วมันดียังไงอะคะ
มันจะเผ็ดร้อนกว่าขิงผงทั่วไปค่ะพี่ที่พี่เคยกิน
อ๋อเหรอถึงพกพาง่ายพี่ก็ต้องไปหาน้ำร้อนกินอยู่ดีปะลำบากเหมือนเดิม
แต่อันนี้มันสามารถชงได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นเลยนะพี่
เฮ้ย จริงอะ แล้วมันจะละลายเหรอ
จริงค่ะ ละลายค่ะอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะบดละเอียดมากเลยพี่
โอ้ยไม่เชื่อลองดูดีกว่า
อ้าวพี่เบียร์ทำไมเทน้ำแค่นั้นอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวมันจืดไงพี่อะชอบกินเผ็ด
อันนี้มันเผ็ดนะพี่ลองดูก่อน
ๆเฮ้ย เออว่ะ ละลายจริงๆด้วย ไหนลองดูซิ
อ้าว เป็นไงพี่เผ็ด
เผ็ด เผ็ดจริงเผ็ดจริง
เข้มข้น
แล้วอย่างนี้ คนที่ไม่กินขิงเผ็ดๆแบบเนี้ยค่ะมันมีสูตรอื่นไหม
มีค่ะเป็นขิงผสมกระชายขาวค่ะ
อ๋อ
ลองดูพี่อันนี้ผสมน้ำผึ้งได้ด้วยนะคะ จะไม่เผ็ดมากแล้วก็หอมกระชายด้วย
อืม แล้วอันนี้มันละลายน้ำได้เหมือนกันไหมคะ
ละลายน้ำได้เหมือนกันค่ะผสมน้ำเย็นก็ได้ไปปั่นก็ได้
ขายยังไงคะเนี่ย
สองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะมีสิบซองค่ะ
อันเนี้ยน่ะเหรอ
ใช่ตกซองละยี่สิบเจ็ดบาท
แล้วตัวกระชายล่ะคะ
สามร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ซื้อได้ที่ไหนบ้างอะคะ
ได้ที่ไร่กำนันจุนทุกสาขาเลยค่ะ
แล้วก็สั่งออนไลน์ได้ไหม
สั่งออนไลน์ได้ค่ะ